คำถามฝังหัวคาใจชาวกัมพูชาทำไมเรื่องแย่ๆถึงเกิดแต่ในกัมพูชา ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจาก Amnesty International นะครับซึ่งเป็นองค์กรมนุษยธรรมระหว่างประเทศเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปสอบถามเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการที่ถูกล่อลวงเข้าไปอยู่ในกลุ่มของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับโดย Amnesty International นะครับได้เข้าไปสัมภาษณ์คนเหล่านี้ครับแล้วก็นำเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาสรุปเพื่อรายงานโดยการสัมภาษณ์นี้สัมภาษณ์ผู้ที่ถูกล่อลวงเข้าไปอยู่ในขบวนการคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมด สามสิบห้า คนด้วยกันโดย Amnesty International นะครับได้ระบุว่าคนที่อยู่ในกระบวนการนี้เนี่ยต้องพบกับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่และชีวิตที่แย่มากๆไม่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมการข่มขืนการทรมานจากขบวนการฉ้อโกงออนไลน์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาโดย Amnesty International นะครับได้อ้างว่ามีการสัมภาษณ์ผู้ที่ถูกล่อลวงเข้าไปอยู่ในขบวนการนี้ทั้งหมด สามสิบห้า คนและยังมีคนที่เขาเนี่ยได้ส่งเข้าไปแฝงตัวอยู่ในขบวนการฉ้อโกงออนไลน์เหล่านี้ยาวนานถึง หก สัปดาห์โดย Amnesty International นะครับได้รายงานเอาไว้ผ่านทางเว็บไซต์ของพวกเขานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับว่ามีประชาชนหลายพันคนที่หลุดรอดออกมาจากขบวนการสแกมเมอร์แล้วทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ต้องการความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนโดยผู้ที่รอดชีวิตจากการบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับทาง Amnesty International บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยได้ผ่านการทารุณกรรมต่างๆมากมายบางคนถูกฆาตกรรมบางคนถูกข่มขืนส่วนใหญ่ถูกทรมานข้อมูลเหล่านี้ครับได้มาจากผู้ที่รอดพ้นจากกลุ่มสแกมเมอร์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า คนนะครับที่ Amnesty ได้ไปสัมภาษณ์มาและผู้รอดชีวิตเหล่านี้นะฮะก็เป็นผู้ที่ถูกล่อลวงมาให้อยู่ในขบวนการเหล่านี้บางคนถูกบังคับใช้แรงงานอย่างกับทาสโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นได้ทำร้ายร่างกายจนคนเหล่านี้ได้ประสบกับอันตรายต่อทางร่างกายและจิตใจเนื่องจากคนเหล่านี้ถูกองค์กรสแกมเมอร์นั้นริบหนังสือเดินทางเอาไว้หรือบางคนก็แอบลักลอบเข้ากัมพูชาโดยไม่มีหนังสือเดินทางบางคนจึงไม่ได้รับบริการทางการแพทย์ผู้รอดชีวิตรายหนึ่งได้เล่าให้กับ Amnesty International ฟังว่าพวกเขานั้นได้เห็นภาพมีคนบางคนถูกตัดนิ้วมือจากการทรมานของกลุ่มคนเหล่านี้มอนเตเฟอร์เรอร์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยของ Amnesty International กล่าวว่าผู้คนจำนวนมากถูกล่อลวงเข้าสู่วงการอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ได้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านมนุษยธรรมว่ากัมพูชานั้นละเลยต่อสิ่งเหล่านี้โดยเขาได้กล่าวต่อไปนะครับว่าสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในระดับที่วิกฤตแล้วก็เป็นเรื่องที่แย่ในระดับนานาชาติที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญและผู้เกี่ยวข้องทางด้านอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นในเอเชียในยุโรปหรือแม้แต่ในทวีปอเมริกาต่างก็กล่าวหาว่ากัมพูชานั้นเป็นนครหลวงแห่งคอลเซ็นเตอร์และจะต้องได้รับการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนในทันทีและนำเอาคนที่เป็นเหยื่อเหล่านี้ได้กลับสู่บ้านของพวกเขาอย่างปลอดภัยโดยทาง Radio France International นะครับได้สัมภาษณ์นางโจบุญเฮงนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชานะครับซึ่งเธอนี่แหละครับเป็นคนที่ถูกสื่อหลายๆสื่อไปสัมภาษณ์นะฮะแล้วก็อ้างว่าตัวเธอนั้นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละยิ่งตอนอัลจาซีราเนี่ยไปถามเธอนะฮะว่ามีการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาไหมนะครับนางโจบุญเองนี่ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่มีกัมพูชาไม่มีเรื่องแบบนี้จนสุดท้ายมันก็ปูดมาเรื่องมันก็แดงออกมาและปัจจุบันนี้ครับนางโจบุญเองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองประธานคณะกรรมการการต่อต้านการค้ามนุษย์ของกัมพูชายังคงไม่ได้ตอบสนองอะไรต่อสิ่งที่ Amnesty International ได้กล่าวมาและเธอยังให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาเนี่ยยังคงดำเนินอยู่ในทุกๆวันชาวต่างชาติที่ถูกหลอกลวงเข้ามาค้ามนุษย์หรือเข้ามาทำการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นมาเนื่องจากพวกเขาเนี่ยแอบอ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวและเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องกัมพูชาเนี่ยมีการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพและไม่จำเป็นจะต้องให้ใครเข้ามาแทรกแซงโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะฮะซึ่งคุณผู้ชมก็พอจะเดาออกใช่ไหมฮะว่าเพื่อนบ้านที่เขากล่าวถึงเนี่ยหมายถึงประเทศอะไรแม้ในปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชมครับกัมพูชาจะพยายามทำอย่างหนักหน่วงออกข่าวออกสื่อว่าพวกเขาเนี่ยเร่งปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาอย่างมากมีการจับออกยาโน้นออกยานี้ส่งตัวให้กับทางการจีนดำเนินคดีในกัมพูชาเองมอบข้อมูลให้กับสหรัฐแต่คนที่เป็นตัวการใหญ่หลายๆคนนะครับยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีโดยเฉพาะนักการเมืองในกัมพูชาที่ไทยเราออกมาแฉสิงคโปร์ออกมาแฉแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆกับคนกลุ่มนี้ครับยังคงใช้ชีวิตเป็นนักการเมืองในกัมพูชามีหน้ามีตาเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆในกัมพูชาที่ถูกจับไปก็เป็นเพียงแค่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฮุนเซนเท่านั้นเองส่วนคนที่อยู่ใต้ปีกของฮุนเซนก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่ามันทำให้ฉันคิดถึงใครบางคนที่ออกมาแสดงตัวแล้วแต่ก็ปฏิเสธมีคนชี้หน้าแล้วก็ยังปฏิเสธหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ก็ยังปฏิเสธแล้วบ้านเมืองของเราจะสะอาดขึ้นได้ยังไงตอนนี้ชื่อเสียงของเราน่ะมันทั้งเน่าทั้งฉาวโฉ่ไปทั่วโลกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาของเรานะถ้ากำจัดการฉ้อโกงออนไลน์ออกจากประเทศของเราได้แล้วก็ประเทศของเราจะดีขึ้นการลงทุนจะหลั่งไหลเข้ากัมพูชาการท่องเที่ยวจะกลับมามันจะทำให้ราคาที่ดินในเขมรสูงขึ้นที่ดินตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีราคาเทียบเท่ากับพนมเปญหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่ฉันก็หวังอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับเช่นกันนะฮะโดยบอกว่าถ้าฮุนเซนยังเป็นผู้นำประเทศอยู่อย่าไปหวังอะไรแบบนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับประเทศของเราคุณรู้ดีว่าประเทศบ้านเกิดของเรามันคือยังไงคนที่ทำผิดไม่มีโอกาสติดคุกคนที่ติดสินบนเจ้าหน้าที่จะได้อยู่สบายคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าองค์กรของเราไม่เคยที่จะทำอะไรดีๆเลยหน่วยงานทุกหน่วยงานรู้ดีว่าไทยน่ะละเมิดกัมพูชาแต่กัมพูชาของเราก็ไม่เคยทำอะไรได้อย่างเต็มที่หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเดี๋ยวนะทำไมอยู่ดีๆคุณถึงพูดเรื่องของประเทศไทยขึ้นมาล่ะทั้งที่นี่เป็นเรื่องของกัมพูชาเขากล่าวหาเราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องของประเทศไทยเลยนะเราช่วยมาดูแลประเทศของเราให้ดีขึ้นกันดีกว่าหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็ไอ้พวกฉ้อโกงออนไลน์นี่มันมาจากประเทศไทยไงเล่าและไอ้คนที่เราให้แอมเนสตี้ฟังสามสิบห้าคนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นคนไทยที่ต้องการจะทำร้ายกัมพูชาของเราไงหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับเมื่อสักครู่ก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาสัมภาษณ์แต่คนเชื้อชาติไทยเขาสัมภาษณ์คนทั่วไปนั่นแหละแต่กัมพูชาของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยทำไมไม่ตอบให้มันชัดเจนจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับเช่นกันนะฮะโดยบอกว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยมันไม่เคยมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเขมรเลยแอมเนสตี้เอาแต่จะทำร้ายเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพียงเพราะเงินหลายคนจึงลืมคุณธรรมและจริยธรรมลืมนึกถึงประเทศของเราไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาทรมานพวกเขาถูกฆ่าทุกวันทั่วโลกก็เอาข่าวของเราไปเล่นทุกวันแต่ตำรวจในเขมรของเราเงียบกริบบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นตลอดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าช่วยกระจายข่าวประเทศไทยบุกกัมพูชาบ้างเถอะทำให้เอาแต่ข่าวร้ายๆของกัมพูชามาออกตลอดเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเรื่องเนี่ยเขาก็ออกข่าวเรื่อยๆนั่นแหละแต่มันไม่ใช่เป็นประเด็นประเด็นตอนนี้ก็คือกัมพูชาของเรากำลังมีชื่อเสียงเน่ามากในต่างประเทศหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกทีนะครับโดยบอกว่าอ๋อข่าวประเทศไทยนะเอาเครื่องบินมาถล่มเราบ้างให้ทั่วโลกได้รู้ว่าไทยมันบุกกัมพูชาประเทศไทยมันเป็นประเทศโจร หลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ไม่ตอบกลับอีกเลยนะฮะเพราะดูเหมือนว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าผู้รอดชีวิตจากการถูกทรมานและการฆ่าอย่างนั้นเหรอเมื่อทุกคนได้ยินคำว่ากัมพูชาเขาคงจะจินตนาการว่าประเทศของเราเป็นเหมือนนรกมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆที่ปล่อยให้คนเหล่านี้ทำร้ายกัมพูชาอยู่ในทุกวันมันเกิดเรื่องแบบนี้ในกัมพูชาได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันแนะนำเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาที่กินเงินเดือนของประชาชนได้โปรดไปดูที่อยู่อาศัยของคนจีนโดยเฉพาะที่อังกอร์โบเรยบ้านของเขาอยู่ห่างถนนไม่ถึงหกสิบเมตรและพวกเขาคือพวกอาชญากรรมออนไลน์เมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ของเราจะออกมาดูสักทีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตึกสูงยี่สิบเอ็ดชั้นถูกกล่าวหาจากต่างประเทศมาโดยเสมอแต่สมเด็จเตโชบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงๆหรอกที่รักคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าผู้นำประเทศของเราได้แต่ถอนหายใจให้กับกลุ่มอาชญากรรมแต่ไม่เคยปฏิบัติหน้าที่จริงๆจังๆเลยสักทีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาวกัมพูชาทั่วไปก็รู้หมดแล้วว่าตึกไหนเป็นตึกหลอกลวงไม่ใช่ตึกหลอกลวงแต่เจ้าหน้าที่กัมพูชาไม่รู้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรนะคนที่หลุดรอดมาจากกลุ่มสแกมเมอร์และคนที่เป็นของแอมเนสตี้ที่แฝงตัวไปกว่าหกเดือนอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงไอ้ตึกเหล่านี้มันอยู่ตามชายแดนประชาชนกัมพูชาบางคนยังไม่รู้เลยว่าแต่ละตึกมันเป็นตึกของใครบ้างแอมเนสตี้จะรู้ได้ยังไงแล้วเหยื่อพวกนี้จะรอดมาได้ยังไงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ควรจะถูกจับขังในคุกได้แล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่พอมีใครไปถามเขาจะตอบเพียงแค่ว่าไม่รู้ไม่รู้และไม่รู้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาเนี่ยมันทำลายชื่อเสียงของประเทศของเราจังเลยเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางทีเหยื่อเหล่านี้อาจจะขาดความมั่นใจก็เลยพูดอะไรผิดๆออกมาพวกเขาน่ะปฏิเสธความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาเขาต้องการอยู่กับอาชญากรรมพวกอาชญากรเหล่านี้มันข่มขู่เขาฉันไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าคนพวกนี้จะหลุดรอดออกมาได้แล้วก็มาพูดจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการก่ออาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชานั้นมันมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นานาชาติก็กล่าวหาเราว่าเราเนี่ยจับแต่รายเล็กๆไม่เคยจับตัวใหญ่เลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าบางทีเราอาจจะมีความหวังนะที่เราจะกู้ชื่อเสียงของกัมพูชากลับมา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการกระทำเหล่านี้กัมพูชาของเราทำมาเสมอการปราบปรามอาชญากรรมมันคือสัญญาณที่ดีที่สุดในกัมพูชาในปัจจุบันแล้วเราพยายามเร่งปราบปรามอาชญากรรมอยู่เพื่อนบ้านไม่ต้องยุ่งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละถ้ามีตังในกัมพูชา <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศของเราเพิ่งฟื้นจากสงครามเรายังไม่ประสานรอยร้าวในประเทศของเราเลยเมื่อไรทุกคนจะเข้าใจเราสักทีเพิ่งฟื้นจากสงครามอีกแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าตามนั้นบางทีมันก็มีบ้างแหละแต่ว่าประเทศของเราก็พยายามอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าองค์กรเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ในประเทศไทยมีคนไทยเป็นคนบริหารและที่สัมภาษณ์ไปสามสิบห้าคนฉันก็เชื่อว่ามีแต่คนไทยพวกคนไทยที่ต้องการทำลายกัมพูชาสถาบันเหล่านี้เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองไทยและต้องการทำร้ายเรา หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ายังมิน่าจะไปกล่าวหาคนอื่นอีกโอ้พระเจ้ายอมรับความจริงบ้างเถอะประเทศของเรามีการฉ้อโกงออนไลน์ทั่วประเทศคุณเป็นข้าราชการแต่คุณทำตัวเหมือนอาชญากรข้ามชาติแบบนี้ฉันว่าคุณไม่ควรจะกินภาษีของคนกัมพูชาของเราแล้วคนทั้งหมดที่ก่ออาชญากรรมหลายคนถูกทรมานจนตายพวกเขาบางคนก็เป็นคนไทยแต่คุณไม่ควรจะโทษเพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในเขมรของเราจริงๆคือคนที่คอมเมนต์ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข้าราชการของกัมพูชานะฮะแล้วก็โยนความผิดใส่ไทยของเราดื้อๆนะครับสุดท้ายก็ต้องมีเพื่อนร่วมชาติออกมาตำหนิถึงจะมีสติขึ้นมาบ้างนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าออกข่าวดีๆเกี่ยวกับประเทศเราบ้างสิทำไมออกแต่ข่าวไม่ดีแบบนี้ให้คนอื่นเขาเหม็นเน่ากัมพูชาของเรา คือถ้าประเทศตัวเองดีก็ไม่ต้องมีอะไรแบบนี้นะฮะคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้เดียวบอกว่าโอ้ยทหารกัมพูชาน่ะเหรอเขานิยมสุนัขกับท่อ พี วี ซี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจากการพิจารณาปัญหาทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นมายาวนานจนเกินที่จะแก้ไขได้ง่ายๆแต่ณปัจจุบันนี้การสแกมเมอร์ในกัมพูชามันเป็นเหมือนมะเร็งที่ก่อกินกัมพูชาของเราอยู่การรักษาโดยการผ่าตัดอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวนี่คือการเปรียบเทียบของฉันให้ได้เห็นว่ากัมพูชาต้องการความร่วมมือจากนานาชาติเพื่อปราบปรามสแกมเมอร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำความสะอาดประเทศสักทีเถอะการท่องเที่ยวจะได้กลับมาตอนนี้นักท่องเที่ยวขาดแคลนจากกัมพูชาจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้องค์กรพวกนี้มันตั้งอยู่ในประเทศไทยมันควรเลยต้องการจะกล่าวหากัมพูชาของเรา ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับพอไม่มีมุกอะไรมาเล่นไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้ตัวนะครับชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งก็จะโยนความผิดใส่คนไทยทันทีโดยบอกว่าองค์กร Amnesty International นั้นบริหารงานโดยคนไทยตั้งอยู่ในประเทศไทยก็เลยกล่าวหาคนกัมพูชาคนที่มาให้สัมภาษณ์กับสื่อทั้งสามสิบห้าคนก็ต้องเป็นคนไทยแน่นอนต้องการจะทำลายกัมพูชาอย่างแน่นอนนะฮะเป็นยังไงฮะมุกของชาวกัมพูชาคือณปัจจุบันนี้นะครับกัมพูชาไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วนะฮะว่าประเทศของตัวเองเนี่ยคือนครหลวงแห่งสแกมเมอร์อย่างแท้จริงและไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้แล้วว่าหน่วยงานรัฐของกัมพูชานั้นไม่รู้เห็นเป็นใจ สื่อทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆก็ออกมาแฉกัมพูชากันทั้งนั้นแม้แต่มิตรประเทศที่กัมพูชาเรียกว่าเป็นเหล็กกล้าของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรือแม้แต่จีนก็ออกมาแฉกัมพูชากันหมดแล้วครับสื่อเจ้าแรกของโลกที่ออกมาแฉกัมพูชาก็คือสื่อไทยของเรานี่แหละครับส่วนอันดับต่อไปก็เป็นอัลจาซีรานะฮะสื่อรายใหญ่ของโลกณปัจจุบันนี้คนทั่วโลกเขาก็ตราหน้ากัมพูชาหมดแล้วว่าคือนครหลวงแห่งแก๊งสแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ